นะครับผมกำลังติดตั้งกริดไทอยู่นะครับ วันนี้ได้กริดไทของอาจารย์ มาอีกอันนึงนะครับ วันนี้ตอนนี้กำลัง ติดตั้งอยู่ผมมีแผงนะครับตอนนี้มีแผงอยู่ทั้งหมด7แผงนะครับ ตรงนู้น3ตรงนี้อีก4แผงนะครับผม ไฟที่ได้ออกมานะครับคือ325โวลต์นะครับถึง335นะครับ แผง หนึ่งนะครับ580วัตต์ที่46โวลต์นะครับ อันนี้เป็นการติดตั้ง นะครับ อันนี้ปลั๊กคือปลั๊ก AC นะครับที่ เอาจากกริดไทมาเข้าปลั๊กนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็จะมีเบเกอร์ที่ ไว้สำหรับขึ้นยกไฟ คือตัวนี้นะครับตัวนี้กำลัง on อยู่ อีกตัวนี้นะครับเป็นเบเกอร์ DC โวลต์นะครับ อันนี้ไว้ตัดเวลาที่เราไม่ให้ไฟเข้านะครับ อันนี้เป็น AC โวลต์มิเตอร์นะครับ ตอนนี้มันกำลัง ผลิตไฟออกมาได้241วัตต์นะครับ บางทีช่วงแดดเยอะๆมันก็ผลิตได้ถึง300วัตต์นะครับ ตอนนี้กระแสที่ไหลมา ที่มันผลิตได้คือ2แอมป์นะครับผม เดี๋ยว ผมจะตัด ไฟเบเกอร์ทางด้าน DC ลงให้ดูนะครับคราวนี้ท่านตรงดูที่มิเตอร์นะครับว่าเขาจะลงตามที่ผมปิดไหมนะครับ นี่ผมกำลังจะปิดแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมล่ะครับโวลต์ตรงนี้ก็ไม่มีกระแสไหลวัตต์ก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ คราวนี้ นี่คือตัวกริดท้ายที่ผมติดตั้งเข้าไปนะครับ นี่ตัว กริดท้ายนะครับ1,000 วัตต์นะครับตัวนี้ แล้วดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่คือด้านที่เราต่อ สายไฟนะครับ มีสายสีแดงไฟเข้า DC นะครับ แล้วก็สายสีน้ำตาลกับสี เขียวเนี่ยครับเป็นสายไฟ AC นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แสงมันน้อยไป นะครับ ตอนนี้ผมจะ สับเบรกเกอร์ไฟ DC ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยวัตต์ขึ้นทันทีเลยนะครับ ตอนนี้มิเตอร์ก็ จะ ไหลกลับนะครับ แต่ว่ามิเตอร์นะอยู่ไกลตำแหน่งบ้านผมนะไป200กว่าเมตรนะครับ เพราะว่าผมพ่วงไฟเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปถ่าย มิเตอร์ให้ดูนะครับ ว่ามันหมุนกลับจริงหรือไม่นะครับ แป๊บหนึ่งครับ